ขึ้นแท่นอันดับหนึ่งลิซ่าสร้างไวรัลทั้งเวทีและโซเชียล ขึ้นแท่นศิลปินที่ถูกพูดถึงมากที่สุดใน Coachella ปี สองพันยี่สิบห้า เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์เขย่าโลกอีกครั้งสำหรับศิลปินสาวสายเลือดไทยอย่างน้องลิซ่ากลับมาสร้างแรงสั่นสะเทือนบนเวที Coachella เป็นสัปดาห์ที่ สอง หลังโชว์เดี่ยวเมื่อสุดสัปดาห์ก่อน และถูกพูดถึงไปทั่วโลก ทั้งในหน้าสื่อระดับอินเตอร์และบนโซเชียลมีเดียแบบถล่มทลาย ซึ่งในงานเทศกาลดนตรี Coachella ปี สองพันยี่สิบห้า ที่จัดขึ้นในรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา ลิซ่าได้กลายเป็นศิลปินที่ถูกพูดถึงมากที่สุด โดยมีการกล่าวถึงในโซเชียลมีเดียมากกว่า สิบเก้าจุดแปด ล้านครั้งแซงหน้าศิลปินระดับโลกคนอื่นๆ ส่วนในแพลตฟอร์ม X น้องลิซ่าก็ถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก โดยมียอดทวิตรวม แปด ล้านครั้งภายใน เจ็ด วัน ทำให้แฮชแท็กนี้เป็นแฮชแท็กที่ถูกพูดถึงมากที่สุด ทั้งแฮชแท็ก lisachella และลิซ่าซึ่งมียอดการพูดถึงมากกว่า หก ล้านครั้ง ขณะที่ Thaiiconic Lisa Coachella มียอดพูดถึง สี่จุดห้า ล้านครั้งค่ะ และหนึ่งในโมเมนต์สุด iconic ของโชว์แรกคือการปรากฏตัวของน้องลิซ่ากับการ perform แบบจัดเต็มตั้งแต่การเปิดเวที ด้วยชุดบอดี้สูทสีเงินลายเกล็ดอีกัวน่าที่ขึ้นโชว์บนเวที Coachella เมื่อสัปดาห์ก่อน จนทำให้คลิปการแสดงบน YouTube Coachella ทะยานแตะ สาม ล้านวิวภายใน สาม วัน และยังเป็นคลิปของศิลปินเดี่ยว ติด top five วิดีโอที่มียอดผู้ชมสูงสุดที่ไต่ยอดวิวเร็วที่สุดอีกด้วยค่ะ และแม้ว่า Coachella จะเป็นเทศกาลดนตรี แต่ขอพูดตรงๆว่าเทศกาลนี้เกี่ยวกับแฟชั่นไม่น้อย ด้วยสายตาที่จับจ้องไปที่เวทีทุกเวทีของผู้คนนับหมื่นนับแสน นับเป็นช่วงเวลาสำคัญที่สุดช่วงหนึ่งของศิลปิน ที่จะได้แสดงสไตล์ส่วนตัว ร่วมงานกับนักออกแบบแนวหน้า และสร้างตัวตนทางภาพลักษณ์ที่น่าจดจำ ซึ่งน้องลิซ่าก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในแต่ละชุดที่เธอได้สวมใส่ขึ้นเวที Coachella โดยสื่ออินเตอร์ชื่อดังอย่างนิตยสาร Vogue ก็ได้ยกให้ชุดของน้องลิซ่าทั้ง สาม ชุดนี้ เป็นชุดที่ดีที่สุดในเทศกาลดนตรี Coachella และไม่ใช่เพียงแค่เสื้อผ้าหน้าผมที่ถูกพูดถึงมากที่สุดบนเวที Coachella แต่เรื่องความอลังการในการแสดง การโชว์ การ performance การเต้น การร้อง การแรป เทคโนโลยี และการแสดงบนเวทีของน้องลิซ่านั้น ก็ถูกพูดถึงและยกย่องแบบไม่แพ้กัน กับความสามารถที่โดดเด่นและสะกดทุกสายตาได้อย่างอยู่หมัด เรียกว่าแฟนๆ ที่ไปดูคอนเสิร์ตของน้องลิซ่าไม่อาจละสายตาจากน้องลิซ่าได้เลยค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของน้องลิซ่าที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ